แต่มันนานพอที่จะสะสางปัญหาต่างๆที่อยู่ในสำนักงานประกันสังคมซึ่งดิฉันจะได้พูดต่อจากนี้เพื่อให้สอดคล้องกับคำแถลงนโยบายข้อสิบของท่านนะคะดิฉันจะขอเริ่มจากเรื่องแรกก็คือการเร่งกระบวนการสืบสวนสอบสวนวินัยกรณีลงทุนในตึก Sky Night ค่ะ ซึ่งตอนนี้บางคนอาจจะได้รับกรรมไปนิดหน่อยแล้วนะคะโดนเด้งโดนย้ายแต่บางคนก็ยังเสพสุขอยู่บนกองเงินที่ตอดกินเอาจากคุณภาพชีวิตของผู้ประกันตนได้เป็นรัฐมนตรีและไม่มีวี่แววว่าจะถูกชดใช้ความผิดแต่อย่างใดข้อกังวลของดิฉันค่ะคือรัฐบาลชุดนี้เนี่ยมีคนที่เกี่ยวข้องกับตึก Sky Night อยู่เต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นนายพัฒนาพร้อมพัฒน์ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเคยเป็นอดีตเจ้าของตึก Sky Night ก่อนหน้านี้ใช้ชื่อว่า Cash Capital หรือ ไอ ซี อี ซื้อตึกมาตอนปี หกสิบ ค่ะ แม้ท่านจะไม่บอกว่าราคาเท่าไหร่แต่คนในตลาดตอนนั้นเขาก็รู้กันว่าราคามันต่ำพัน ต่ำพันล้านหลังจากรีโนเวทเสร็จแล้วสิงหาหกสองค่ะขายต่อไปในราคาไม่ถึง สองพัน ล้านบาทตอนท่านตั้งโต๊ะแถลงข่าวเรื่องนี้บอกว่าขอไม่แสดงความคิดเห็นในกรณีว่าประกันสังคมเนี่ยซื้อตึกมาไม่บอกว่าคุ้มค่าหรือไม่อย่างไรนะทำไมท่านไม่ลองแสดงความคิดเห็นดูสักหน่อยคะหกสองขายไป สองพัน ล้านผ่านไป สองสาม ปีกลายเป็น เจ็ดพัน ล้านคนทำธุรกิจแถมยังเคยเป็นเจ้าของตึกเองท่านจะไม่เอ๊ะไม่อ๋ออะไรหน่อยเลยเหรอ วันนั้นท่านไม่ตอบไม่เป็นไรนะคะแต่วันนี้ค่ะในฐานะที่ท่านเป็นนักการเมืองและท่านเป็นรัฐมนตรีในคอรอมอชุดนี้ท่านควรจะเป็นคนที่ให้ความเห็นได้ดีที่สุดว่าราคาของตึกมันควรจะเป็นเท่าไหร่ หลังจากที่เรื่องนี้ถูกเปิดเผยค่ะนายสุชาติชมกลิ่นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็รีบสไลด์หน้าออกมาบอกว่าตนเนี่ยไม่รู้ไม่เห็นไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยกับเรื่องกรณีตึก Sky Night มันใจซื่อมือสะอาดอยู่คนเดียวทั้งๆที่รอบตัวเนี่ยมีแต่เรื่องสกปรกเต็มไปหมด ประเทศนี้ประชาชนเขากินข้าวนะเขาไม่ได้กินหญ้า เรื่องนี้มันชัดเจนค่ะว่ามันมีกลิ่นทุจริตแรงมากถ้าท่านบอกว่าไม่เกี่ยวข้องสิ่งที่ท่านควรจะทำคืออะไรท่านต้องให้ความร่วมมือและพร้อมจะเข้าสู่กระบวนการสืบสวนสอบสวนแต่นี่ไล่ออกมาฟ้องคนเป็นว่าเล่นมันเหมือนตัวอะไรที่มันโดนน้ำร้อนนะคะ ถ้าท่านสุชาติไม่รู้ดิฉันขอถามนะคะ สุนัขที่ไหนมันจะรู้คะและใคร มันเป็นคนสั่งให้ย้ายหน้าห้องปลัดไปอยู่ในอนุลงทุนจนสุดท้ายเนี่ยเข็นตึกออกมาจนได้ เรายกมือโหวตคุณอนุทินให้เป็นนายกรัฐมนตรีจริงค่ะแต่เราให้ไปทำสองสองอย่างสองหน้าที่ก็คือหนึ่งยุบสภาภายในสี่เดือนและริเริ่มกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญวางหมุดหมายแรกสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญเราไม่ได้เลือกให้ท่านไปแต่งตั้งคนเฮงซวยคนคดโกงมาเป็นรัฐมนตรีณเวลานั้นค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลยังเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและควบรองควบรองนายก สั่งสอบไปรอบแรกผลปรากฏออกมาเป็นที่แน่ชัดว่าเรื่องนี้มีมูล การลงทุนในตึก Sky Night เป็นความเร่งรีบผิดปกติมูลค่าควรจะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย ถึง สามพันแปดร้อย ล้านลงทุนสูงกว่ามูลค่าจริงและเป็นเหตุให้กองทุนประกันสังคมเสียหาย ทั้งยังมีการบิดเบือนข้อมูล วันที่ท่านยังไม่ได้เป็นนายกค่ะท่านเคยพูดเอาไว้ว่าท่านจะไม่ละเว้นคนกระทำผิดวันนี้เป็นนายกแล้วยังยืนยันคำเดิมอยู่ไหมตอบให้ชัดที นี่คือผังของคนที่เกี่ยวข้องกับตึก Sky Night ที่อยู่ในคอรอมอชุดนี้ค่ะ และเรากำลังจะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคนใหม่คือคุณตรีนุชเทียนทองไม่ใช่ว่าดิฉันบอกว่าคนที่อยู่ในรูปนี้ทั้งหมดเกี่ยวข้องกับประเด็นส่อทุจริตแต่ดิฉันกลัวเหลือเกินว่ามันจะมีการเตะถ่วงเกิดขึ้นเพราะความสัมพันธ์ส่วนตัว มันเลยทำให้ดิฉันรู้สึกไม่มั่นใจค่ะว่ากระบวนการสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันจะเป็นไปอย่างตรงไปตรงมา เพราะว่าตอนนี้กระบวนการสอบวินัยนี้กำลังถูกขัดขวางอย่างหนักค่ะ พ่อแม่พี่น้องผู้ประกันตนอาจจะไม่รู้ไม่ทราบว่าตอนนี้แม้จะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบวินัยและตั้งเวลาไว้ว่าจะจบในสามเดือนแต่มันมีการล็อบบี้ เพื่อให้ประธานคณะกรรมการสอบหรือก็คือปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยลาออกเพื่อถ่วงเวลาเพราะถ้ามันไม่มีประธานสอบมันก็เดินหน้าสอบต่อไม่ได้ค่ะจนตอนนี้กระบวนการมันเงียบหายไปไม่รู้ว่าชะตากรรมเป็นยังไงไม่รู้ว่าจะสืบสวนสอบสวนกันเสร็จและลากคอคนผิดออกมาได้ลงโทษได้วันไหน เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ค่ะเพราะข้อเท็จจริงเนี่ยมันปรากฏแก่สายตาสายตาสาธารณชนคนทั้งประเทศ ท่านนายก ที่ได้มีโอกาสเห็นข้อเท็จจริงทั้งหมดปรากฏต่อสายตาตัวเองหรือท่านตรีนุชก็ได้ค่ะ ท่านช่วยลุกขึ้นมารับปากกับพ่อแม่พี่น้องผู้ประกันตนทั่วประเทศในสภาแห่งนี้ได้ไหมว่า จะเดินหน้าสืบสวนสอบสวนต่อและจะลากคอคนผิดมาลงโทษภายในสามเดือนเหมือนแผนที่วางไว้ตอนแรกโดยที่จะไม่สนว่าหน้าไหนไม่ว่าเป็นปลัดหรือเป็นรัฐมนตรี เรื่องใหญ่เรื่องที่สองค่ะ การเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม นี่เราเพิ่งจะมีการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะคะ พอทีมประกันสังคมก้าวหน้าเข้ามา ได้เข้ามาบริหารสำนักงานประกันสังคมผู้ประกันตนก็ได้อะไรดีๆเพิ่มเติมขึ้นมาเยอะค่ะตั้งแต่การเพิ่มเบี้ยเด็กเล็กการปรับสูตรคำนวณบำนาญและการเพิ่มค่าคลอดบุตรไปจนถึงการเปิดเผยข้อมูล สำนักงานประกันสังคมอยู่กันมาสามสิบปีมีใครเคยรู้มั้งคะว่าเขาทำปฏิทินกันแบบไม่บิดไม่ประมูลกันปีละ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านแต่ไม่รู้เอาไปแจกใครเพราะคนยี่สิบสี่ล้านคนที่เป็นคนจ่ายเงินกันมาสิบปียี่สิบปีเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าจ่ายเงินมาสิบปีไม่เคยมีใครได้ปฏิทินเลย เอาเงินผู้ประกันตนไปซื้อตึก Sky Night จับได้ก็ยังจะไม่หยุดยังจะมีความพยายามที่จะเข็นตึกอื่นออกมาล่าสุดบิดเบือนบันทึกการประชุมค่ะจงใจที่จะเปิดช่องให้ตึกอื่นๆเนี่ยมันสามารถกลับมาเวียนว่ายตายเกิดในกองทุนประกันสังคมได้อีก ถ้าไม่มีทีมประกันสังคมก้าวหน้าค่ะถ้าไม่มีการเลือกตั้ง สิทธิประโยชน์ต่างๆมันจะวนเวียนอยู่ที่เดิมและเราจะไม่มีวันได้รู้เลยว่าใครทำเลวอะไรเอาไว้ในสำนักงานประกันสังคมบ้างและเราจะไม่ได้รู้เลยค่ะว่าโครงการไหนที่มันส่อคอร์รัปชันแล้วมันถูกชงมายังไง ก็อาจจะทำดีเกินหน้าเกินตากันไปนะคะมันเลยมีความพยายามที่จะล้มการเลือกตั้งประกันสังคมเพราะว่าพอรู้เยอะมันก็แฉเยอะค่ะแล้วคนข้างในเนี่ยคือเขาไม่ชอบไม่ชอบที่ผู้ประกันตนจะมาล่วงรู้ว่าเขาเคยเอาเงินในกองทุนไปทำอะไรกันบ้างเพราะสิบปียี่สิบปีที่ผ่านมามันกินกันแบบเงียบๆมันเลยมีความพยายามจะยกยกเลิกการเลือกตั้ง แต่พอพูดเรื่องนี้ขึ้นมาแรงต้านมันก็เยอะไปอีกเลยล้มตรงๆไม่ได้ค่ะมันก็เลยจะเปลี่ยนจากการล้มเลือกตั้งประกันสังคมมาเปลี่ยนวิธีการเลือกตั้งแทน ก่อนที่ท่านปลัดบุญสงฆ์เนี่ยนะคะจะโดนเด้งไปท่านก็ได้กรุณาค่ะกรุณาที่จะชงระเบียบว่าด้วยการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมเข้ามาเปลี่ยนแปลงทีมประกันสังคมก้าวหน้า เสนอว่าให้มีคนกลางที่เชี่ยวชาญเรื่องกฎหมายเข้ามาช่วยพิจารณาด้วยหรือไม่ก็ต้องมีสัดส่วนสามฝ่ายผู้ประกันตนต้องมีตัวแทนเข้าไปคุยเรื่องนี้ด้วยแต่สุดท้ายฝ่ายนายจ้างและฝ่ายข้าราชการจับมือกันปัดเรื่องนี้ตกค่ะ การแก้ระเบียบการเลือกตั้งจึงมีแค่คนที่อยู่ในสำนักงานประกันสังคมแต่งตั้งกันมาไม่มีตัวแทนของผู้ประกันตนเลยแม้แต่คนเดียว มันเลยทำให้ดิฉันสงสัยค่ะ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะได้เลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมกันไหมในกุมภาพันธ์ปีหน้า เพราะตอนนี้มันไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย ท่านอ้างว่าระเบียบเนี่ยยังแก้ไขไม่เสร็จสักทีท่านจะเอาเรื่องนี้มาแถเพื่อเลื่อนการเลือกตั้งให้ไกลออกไปหรือไม่ ความพยายามที่จะเปลี่ยนรูปแบบการเลือกตั้งโดยใช้โมเดลการเลือกกันเองแบบเลือกสว ไอเดียนี้ค่ะถูกหยิบยกขึ้นมานะคะจากไหนท่านรู้ไหมกรรมาธิการของสวส่งข้อสังเกตชูดเข้ามาในบอร์ดประกันสังคมค่ะไอ้ที่หนักที่สุดนะคะไม่ใช่การบอกว่าเลือกตั้งให้เลือกแบบสวแต่มันเป็นรายชื่อคนที่ทำรายงานค่ะดิฉันเห็นแล้วตกใจมากเพราะมันช่างบังเอิญเหลือเกินว่าคนที่ ทำรายงานฉบับนี้ขึ้นมามันคือคนที่แพ้เลือกตั้งประกันสังคมแต่มาลงสมัครสวแล้วชนะ คือมันจะเอาให้ได้เลยใช่ไหมไอ้บอร์ดประกันสังคมเนี่ยรายได้เดือนละ แปดพัน มันทำให้กินดีอยู่ดีกันขนาดนั้นเลยเหรอคะหรือมันมีรายได้จากทางอื่น ท่านรัฐมนตรีแรงงานท่านตรีนุชท่านฟังดิฉันให้ดีๆนะคะ อำนาจในการแก้ระเบียบเป็นอำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงค่ะ อย่าเข้าไปแล้วโดนข้าราชการต้มนะคะ สิ่งที่ท่านต้องทำก็คือหนึ่ง ต้องออกระเบียบให้เลือกตั้งเป็นการเลือกตั้งโดยวิธีเดิมแต่ท่านต้องอำนวยความสะดวกให้ผู้ประกันตนมาใช้สิทธิ์ได้ง่ายขึ้น และสองคือต้องให้สำนักประกันสังคมสำนักงานประกันสังคมกางไทม์ไลน์การเลือกตั้งออกมาเลยว่าไอ้ระเบียบนี้เนี่ยมันจะเสร็จกี่โมงตั้งงบประมาณเอาไว้เท่าไหร่และเราจะได้เลือกตั้งกันในวันไหน ดิฉันขอให้ท่านลุกขึ้นมาตอบวันนี้เลยได้ไหมคะมันยังมีเวลาอยู่ นอกจากการเร่งรัดเรื่องการสอบตึกและการหยุดการล้มเลือกตั้งประกันสังคมค่ะ ท่านมีสิ่งดีๆที่ท่านสามารถทำได้ไม่ต้องรอสี่เดือนแต่สี่วันก็อาจจะเสร็จแล้วนั่นคือกรอบการลงทุนประกันสังคมนะคะเป็นกองทุนมูลค่า สองจุดสอง ล้านล้านบาทซึ่งกองทุนระดับนี้แต่ในประเทศอื่นเนี่ยเขาเอาหัวกะทินะคะเขาเอาผู้เชี่ยวชาญเข้ามาบริหารแต่ประเทศไทยเราใช้ระบบราชการบริหารกองทุนดิฉันไม่ได้บอกว่าคนที่อยู่ในระบบราชการเนี่ยไม่เก่งแต่ผลลัพธ์ย้อนหลังมันพิสูจน์แล้วว่า มันพากองทุนไปไกลกว่านี้ไม่ได้มันมีปัญหาทั้งเรื่องธรรมาภิบาลและผลตอบแทนที่ผ่านมามีมีการถามเหตุผลค่ะว่าทำไมไม่เอาคนเชี่ยวชาญระดับโลกมาบริหารกองทุนคำตอบคืออะไรท่านรู้ไหมสำนักงานประกันสังคมบอกว่าคนในสำนักงานอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง ก็เอากับเขาค่ะ ปัจจุบันบอร์ดประกันสังคมได้ผลักดันสิ่งที่เรียกว่ากรอบการลงทุนใหม่โดยอ้างอิงมาตรฐานที่มันเป็นสากลเพิ่มมากขึ้นเช่นถ้าท่านจะลงทุนในสินทรัพย์นอกตลาดต่อไปนี้มันไม่ให้ลงทุนตรงค่ะถ้าจะซื้อตึกนอกตลาดอย่างการลงทุนในตึก Sky Night ท่านจะต้องทำผ่านกองทุนมืออาชีพและจะต้องมีผลตอบแทนย้อนหลังที่อ้างอิงที่มันเชื่อถือได้การลงทุนในกองใดกองหนึ่งก็ต้องมีการประกวดผลตอบแทนกันอย่างน้อยสามกองและทุกการตัดสินใจจะต้องผ่านเข้ามาในบอร์ดให้มันโปร่งใสตรวจสอบได้ถ้าสิ่งนี้ผ่านไปได้นะ มันจะไม่มีอีกแล้วค่ะการชงเองกินเองเลือกตึกเองเสนอเองขายเองจ้างคนมาประมูลเองบอกว่าลองลงทุนผ่านกองทัพแต่ทั้งกองถือตึกอยู่ตึกเดียว และแถมขายไปเสร็จปุ๊บมาบริหารให้เองเหมือนที่ เอ็ม เอฟ ซี ทำกับประกันสังคมแบบนี้มันจะไม่มีอีกแล้ว สิ่งดีๆแบบนี้ค่ะท่านเชื่อไหมว่าทำกันเสร็จแล้วแต่มันผ่านออกมาไม่ได้เพราะว่าข้าราชการระดับบริหารที่ดูแลเรื่องการลงทุนค่ะ ซึ่งเป็นคนที่สนิทชิดเชื้อเหลือเกินกับท่านปลัดที่โดนเด้งไปขัดขวางไม่ยอมให้ระเบียบนี้ผ่านออกมา ท่านตรีนุช ถ้าท่านมีความจริงใจที่จะปราบผีตึก Sky Night ไม่ให้มันมาหลอกหลอนผู้ประกันตนอีกนะคะ เริ่มได้จากตรงนี้ค่ะทุบโต๊ะแล้วสั่งปลัดเลยว่าอย่าถ่วงเวลาอีกแม้แต่วินาทีเดียว สุดท้ายคือการทำให้สำนักงานประกันสังคม เปิดเผยโปร่งใสด้วยการเปิดเผยมติและรายงานการประชุม ท่านทราบไหมว่าไอ้พรบข้อมูลข่าวสารราชการปี สี่สิบ เนี่ยมันบอกให้ต้องมีการเปิดเผยนะมติที่ประชุมและรายงานการประชุมของบอร์ดแต่บอร์ดประกันสังคมอยู่มาสามสิบกว่าปีไม่เคยทำตามกฎหมายเลยไม่เคยเปิดเผยมติที่ประชุมไม่เคยเปิดเผยรายงานการประชุมใดๆที่ผ่านมามันเคยแบบว่าไม่เปิดเผยรายงานการประชุมแล้วมันมีปัญหายังไงดิฉันยกตัวอย่างอย่างในกรณีการใช้งบดำเนินงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งอนุไอที ประกันสังคมค่ะทุกวันนี้ทำตัวเป็นสตาร์ทอัพที่เหมือนกับว่ามีเงินร่วงหล่นลงมาจากฟ้าทุกวันทุกวันเพราะท่านพยายามที่จะทำเองทุกอย่างเลยตั้งแต่ระบบลงทุนระบบแพทย์ Data Center อ้างว่าจำเป็นแต่แท้จริงแล้วเนี่ยปั้นโครงการขึ้นมาให้ใครกินหรือเปล่าดิฉันก็ไม่ทราบแต่คุณภาพมันช่างสวนทางกับราคาค่ะแอปของผู้ประกันตนที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบห้าล้านจ่ายเงินสมทบผ่านแอปยังไม่ได้เลย ไอโครงการเว็บแอปที่บอกว่าจะมาเป็น backbone หลังบ้านให้ทำงานกันสะดวกเพิ่มมากขึ้นแปดร้อยห้าสิบล้านสอหัวประมูลสามชาติไม่เสร็จไม่ทวงไม่ถามไม่ปรับไม่ยกเลิกสัญญา และล่าสุดสดๆร้อนๆค่ะโครงการดับเพลิง Water Mist มูลค่าเจ็ดสิบเก้าล้านบาทและ Cyber Security อีกสามโครงการสองร้อยล้านบาทที่มันเห็นได้ชัดจนทิ่มตาจะบอดว่ามันไม่มีความจำเป็นอะไรแต่จงใจที่จะบิดเบือนข้อมูลและชงโครงการเข้ามาสองโครงการเมื่อกี้นะเลิกได้เลิกเลิกไม่ได้อนุไอทีเจอกับดิฉันที่ปปชค่ะ ของพวกนี้เขาไปทำกันตอนไหนผู้ประกันตนเคยทราบไหมใครชงเข้ามาใครสนับสนุนใครไม่สนับสนุนมันไม่เคยมีใครรู้ค่ะเพราะรายงานการประชุมมันไม่เคยถูกเผยแพร่ออกมา ท่านตรีนุชคะ ท่านต้องออกเป็นนโยบาย ข้อมูลการใช้งบประมาณและการประชุมต่างๆต้องให้ทุกอย่างขึ้นมาอยู่บนโต๊ะเปิดเผยข้อมูลให้ไฟมันสามารถส่องเข้ามาได้การประชุมบอร์ดประชุมอนุที่ไม่ได้เป็นความลับอะไรท่านต้องให้รายงานการประชุมมันสามารถเข้าถึงได้โดยสาธารณะอัปโหลดมันขึ้นเว็บไซต์เลยเรื่องนี้ท่านไม่ต้องรอสี่เดือน ท่านสั่งวันนี้เอาพรุ่งนี้ยังได้เลยค่ะ สี่เดือนสี่งาน